ยอดผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมากไม่ได้เกิดขึ้นจากใครแต่เกิดขึ้นจากเราที่ติดเชื้อไม่มีอาการดังนั้นหากเราจะสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมทางที่เราพอจะชะลอเรื่องนี้ได้ก็คือทำให้ตัวเองไม่ต่างอะไรไปจากผู้ติดเชื้อ
แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กำลังขยายตัวกว้าง ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ก็ต้องมีการเคอร์ฟิวด้วยคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะไปติดมาจากมาเลเซีย จากการร่วมพิธีละหมาดในมาเลเซียนะครับจนส่งผลทำให้มีคนล้มป่วยจำนวนมากตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้น นะครับรู้สึกจะเจ็ดคนครับแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับมานำเสนอ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า ก็กำลังแพร่ระบาดฮะโดยเฉพาะในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาเป็นอิตาลีแล้วก็ตามด้วยประเทศจีน นะครับโดยส่วนใหญ่ประเทศฝั่งสหภาพยุโรปมีคนป่วยขึ้นเป็นจำนวนมาก นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เรื่องของข่าวดีที่จะ มีเพิ่มเติมฮะ จำนวน ห้าพัน บาทแล้วก็เรื่องของประชาชนเรื่องของของแพงน้ำมันถูกรายได้หด หน้ากากล้นตลาดหรือว่าขาดตลาดกันแน่ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะตลอดทั้งวันเรื่องของกำลังใจตั้งแต่เมื่อคืน กำลังใจเกิดอะไรขึ้นนะครับมีการให้กำลังใจกันอย่างไรนะครับซึ่งที่ผมเรียนไว้นะครับว่าควรจะต้องมีการให้กำลังใจแพทย์พยาบาลเป็นสำคัญเพราะว่าแพทย์พยาบาลแล้วก็ผู้ประกอบการ นะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขเนี่ย เป็นหน่วยรบสำคัญนะที่จะทำการช่วยเหลือประชาชนในยามนี้
สรุป Social Distancing ฉบับสมบูรณ์ โควิด สิบเก้า ไวรัสที่แพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วจากหลักสิบสู่หลักแสนคนภายในเวลาไม่กี่วัน สิ่งที่น่ากลัวของโควิด สิบเก้า ไม่ใช่ความรุนแรงของอาการแต่กลับเป็นการไม่แสดงอาการในช่วงแรกทำให้คนคิดว่าตนเองไม่ได้ติดเชื้อและกลายเป็นพาหะในการนำเชื้อไวรัสตัวนี้ เราลองดูภาพจำลองสิ่งที่เกิดขึ้น หากให้นาย เอ แทนคนที่มีสุขภาพดีนาย เอ เดินทางโดยรถไฟฟ้าไปทำงานที่ออฟฟิศ แต่นาย เอ มีเพื่อนร่วมงานป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ถึงแม้ว่านาย เอ ได้รับเชื้อจากเพื่อนมาแล้วแต่นาย เอ จะไม่ได้มีอาการทันที จากนั้นนาย เอ ได้เข้าไปเข้าชมการแข่งขันกีฬานาย เอ จึงนำเอาเชื้อไปติดคนอื่นโดยไม่เจตนา แต่หนึ่งในคนที่ติดเชื้อจากนาย เอ เป็นผู้สูงอายุที่มีอาการรุนแรงจึงต้องไปโรงพยาบาลในขณะที่คนไม่มีอาการก็ยังใช้ชีวิตปกติ ขึ้นขนส่งสาธารณะไปทำงานทุกวันแต่เมื่อเวลาผ่านไปจะมีคนที่เป็นแบบนายเออยู่สิบคนร้อยคนพันคนเมื่อโรงพยาบาลรองรับไม่ไหววิกฤตจึงเกิดขึ้นเพราะผู้ป่วยที่เข้าโรงพยาบาลจะมีทั้งคนที่มีอาการน้อยจนไปถึงคนที่มีอาการรุนแรง สิ่งที่เป็นปัญหาคือผู้ป่วยอาการรุนแรงจะไม่ได้รับการรักษา และผู้ป่วยโรคอื่นๆก็ไม่ได้รับการรักษาเช่นกัน เรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วที่อิหร่านและอิตาลีผู้ป่วยหลักร้อยพุ่งเป็นหลักหมื่นภายในเดือนเดียวโรงพยาบาลไม่สามารถรองรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจำนวนผู้เสียชีวิตจึงมากในที่สุดเราอาจต้องให้คนที่มีอาการน้อยอยู่ที่บ้านคนที่มีอาการรุนแรงเท่านั้นที่เข้าโรงพยาบาลประเด็นของเรื่องนี้อยู่ที่ยอดผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมากไม่ได้เกิดขึ้นจากใครแต่เกิดขึ้นจากเราที่ติดเชื้อไม่มีอาการดังนั้นหากเราจะสร้างความรับผิดชอบต่อสังคมทางที่เราพอจะชะลอเรื่องนี้ได้ก็คือทำให้ตัวเองไม่ต่างอะไรไปจากผู้ติดเชื้อ ไม่ใช้ขนส่งสาธารณะเลือกทำงานจากที่บ้านไม่ไปชุมชนแออัดหรือแม้แต่พบปะในกลุ่มเพื่อนเราเรียกเรื่องนี้ว่า social distancing หรือการเว้นระยะห่างทางสังคม หากเราช่วยกันแม้ผู้ติดเชื้อจะยังเพิ่มขึ้นแต่มันจะชะลอลงเมื่อมันชะลอลงโรงพยาบาลก็ยังรองรับผู้ป่วยอาการรุนแรงได้ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเราได้เห็นตัวอย่างจากจีนและอิตาลีเรารู้ว่าใครทำอะไรผลลัพธ์เป็นอย่างไรทำไมจีนปิดเมืองแล้วได้ผลดีแต่อิตาลีปิดเมืองแล้วยังเป็นปัญหามาตรการปิดเมืองอาจช่วยเราได้ในระดับหนึ่งแต่ตัวเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยยับยั้งเรื่องนี้ได้ โปรดอย่าเพิ่งออกไปไหนหากไม่จำเป็นเพื่อหยุดวงจรการแพร่ระบาดไปสู่คนที่อ่อนแอกว่า ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดแล้วเราอยากเป็นเหมือนจีนหรืออิตาลี เราเลือกได้
กำลังใจคงเป็นส่วนสำคัญฮะก่อนหน้านี้ผมเคยย้ำนะครับว่าเรื่องของแพทย์พยาบาลนะครับ สำคัญมากนะครับที่พวกเราคนไทยจะต้องให้กำลังใจ นะครับซึ่งตอนนี้ทหารก็เป็นตัวหลักเลยที่มาให้กำลังใจแพทย์พยาบาลเพื่อสู้กับโควิด สิบเก้า เพราะว่าอะไรทำไมต้องแพทย์พยาบาล นะครับแล้วก็เจ้าที่ด้าน สาธารณสุข สาเหตุก็เพราะว่าในสหรัฐอเมริกาในจีนในอิตาลีในสเปน ปัจจัยหลักๆเลยเนี่ย ที่มีคนบาดเจ็บ ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตจำนวนมากเนี่ย <coughs> เกิดมาจากมีแพทย์พยาบาล นะครับแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ไม่เพียงพอ พอไม่เพียงพอก็จำเป็นจะต้องพอมีคนป่วยมากๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องเอาคนแก่เนี่ย นะครับที่ป่วยอยู่เนี่ยปล่อยให้ตายไป นะครับเป็นแบบนั้นจริงๆนะในสามประเทศทำให้มีคน ล้มตายจำนวนมากโดยเฉพาะฝั่งในสหรัฐอเมริกา จีนอิตาลีแล้วก็สเปนในปัจจุบันซึ่งล่าสุดก็มีชนชั้นสูงจำนวนมากเลย ทั้ง ผู้นำประเทศทั้ง พระบรมวงศานุวงศ์สวรรคตล้มป่วยนะครับนายกรัฐมนตรีหลายประเทศก็ป่วยฮะรัฐมนตรีหลายประเทศก็เสียชีวิตในญี่ปุ่นก็ปรากฏว่าคนที่มีชื่อเสียง นะครับเป็นตลกญี่ปุ่นก็เสียชีวิต นะครับจำได้ไหมผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียง จะเกิดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ เก้า นะครับกุมภาพันธ์เฉพาะเดือนมีนาคมนะฮะเก้ามีนาคมกับสิบห้ามีนาคม นะนี่ขนาดมันห่างนะมันเกิดจังหวะแค่สอง ในเดือนเมษายนนะครับตั้งแต่สิบหกถึงยี่สิบห้านี่มันทีติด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 กันเลยนะ นั่นหมายความว่าโอกาสจะเกิดการสูญเสียเพิ่มขึ้นสูงในประเทศไทยต้องวางมาตรการให้ชัดเจนสิบห้าเนี่ยต้องดีเดย์แล้วจะเอายังไงก็ต้องเอาละ ตอนนี้ตัวเลขในประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นนะฮะเป็นตัวเลขเป็นร้อยพันกว่าไปแล้วนะครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย ยังพบว่าที่ ทำเนียบรัฐบาล นะครับซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการของโควิด สิบเก้า เนี่ยปรากฏว่าก็โดนโควิด สิบเก้า เนี่ยบุก นะครับต้องมีการทำความสะอาด cleaning โดยโดยรวมเลยโดยด่วนนะครับเพราะว่าเจ้าที่สาธารณสุขก็จู่ๆก็ติดโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับจำได้ไหมฮะเมื่อวานนี้ผมเคยเขียนบทความไว้บอกว่าท่านในที่สุด ผู้นำของประเทศ เกิดป่วยขึ้นมาอย่างพลเอกประยุทธ์ป่วยใครจะเป็นคนที่รักษาการคนต่อไปก็หนีไม่พ้น พลเอกประวิตรนะครับคนต่อไปถ้าพลเอกประวิตรเป็นก็คงพลเอกอนุพงศ์จากพลเอกอนุพงศ์ต่อไปนะก็เป็น อนุทินจากอนุทินต่อไปก็เป็น วิษณุเครืองาม นะครับแล้วก็จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์กันแล้วแต่สเต็ปที่ผมเรียนไว้ ทำไมผมพูดแบบนี้เพราะโอกาสเป็นไปได้สูงมาก เพราะปัจจุบันเนี่ยนะการแพร่ระบาดกำลังขยายตัวกว้างและกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ขยายตัวไป ทั่วประเทศละ จำได้ว่ามีเฉพาะลำปางกับน่านเท่านั้นที่ยังไม่มีผู้ป่วย นะครับนั่นหมายความว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กำลังขยายตัวกว้าง ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ก็ต้องมีการเคอร์ฟิวด้วยคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะไปติดมาจากมาเลเซีย จากการร่วมพิธีละหมาดในมาเลเซียนะครับจนส่งผลทำให้มีคนล้มป่วยจำนวนมากตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้น นะครับรู้สึกจะเจ็ดคนกันไปแล้ว นะครับในภูเก็ตก็กำหนดเวลาคนในห้ามให้ออกไปได้แต่ถ้ากำหนดคำสั่งปุ๊บก็ห้ามเข้ามาซึ่งคนก็แห่ออกจากภูเก็ตจำนวนมากจะเข้าได้เฉพาะ สินค้ารถสินค้าเท่านั้นจะเรียกว่าเป็นเคอร์ฟิวภายในก็เกิดขึ้นมีการวางมาตรการเข้มเกิดขึ้นเป็นระยะระยะระยะใน จังหวัดที่มีปัญหาแต่ไม่ได้เป็นคำสั่งของทาง ทางส่วนกลางที่ออกคำสั่งเป็นเคอร์ฟิวนะฮะหรือการให้เข้าออกเป็นคำสั่งของแต่ละจังหวัดซึ่งผมเรียนไปแล้วว่าจำเป็นจะต้องตัดสินใจ ตอนนี้ก็เริ่มทำแล้ว นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเสียงตบมือ ให้กำลังใจทางการแพทย์ตอนนี้ก็สำหรับผมเรียนว่าก็ทำมาถูกทางแล้วต้องทำเป็นระยะระยะให้กำลังใจหมอนะแต่การมาอยู่ใกล้ๆกันทำบ่อยๆนะครับก็ต้องระมัดระวังนะตอนนี้ก็เห็นก็อยู่ไกลกันแล้วก็ให้กำลังใจ หมอนะครับเจ้าที่บุคลากรทางการแพทย์พยาบาล นะครับแล้วก็เรื่องของแพง นะต้องยอมรับว่าตอนนี้สินค้าเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ย ก็มีมาตรการ ในการดำเนินการตอนนี้ราคาน้ำมันมันถูกลงราคาน้ำมันมันถูกลงสินค้าต่างๆเนี่ยมันควรจะถูกลงไปด้วย ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลต้องให้ทางกระทรวงพาณิชย์ไปตรวจสอบว่าราคาน้ำมันถูกกว่า ยี่สิบ ห้า ดอลลาร์ต่อสหรัฐซึ่งถูกมาครึ่งนึง การขนส่งย่อมถูกลง นั่นหมายความว่าต้นทุนการผลิตย่อมถูกลง นะครับต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะ จะต้องให้รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยเข้าไปทำการตรวจสอบครับ แล้วก็แจ้งไปยังผู้ประกอบการว่าเมื่อน้ำมันถูกลงการขนส่งถูกลง นะครับจะทำยังไงให้สินค้ามันถูกลงอันนี้ต้องเป็นเรื่องของรัฐมนตรีพาณิชย์ที่จะต้องวางมาตรการในการแก้ไข นะครับเพราะว่าสินค้าอาหารตอนนี้มันขายดิบขายดีทั้งของแห้งของสดเนี่ย นะครับนั่นหมายความว่ากระทรวงพาณิชย์จะต้องรับผิดชอบในการประสานงานเรื่องนี้ฮะเพราะว่าราคาน้ำมันถูกสิ่งของควรจะถูกลงไปด้วยแต่กลับแพงขึ้น นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ประชาชนกำลังได้รับความเดือดร้อนและเป็นหน้าที่ของรัฐบาลจะต้องดำเนินการ นะครับ ในขณะเดียวกันเป็นประเด็น ที่บอกว่ารัฐบาลจะมีการประชุม นะครับรอคำสั่งมติคณะรัฐมนตรีก็เป็นข่าวดีนะ ตอนนี้นะครับมีการลงทะเบียน <coughs> คนที่ มีสิทธิ์ได้รับผลกระทบ จากคำสั่งของรัฐเนี่ย มีทั้งหมด สิบแปดจุดสอง ล้านคน วันนั้นวันแรกเลยเนี่ยยี่สิบแปดลงไปยี่สิบล้านลงไม่ได้ล่มตอนนี้ลงไปแล้วสิบแปดกว่าสิบแปดล้านกว่า ย่อมมีตัวเลขจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งสูงสุดผมเรียนไว้เอาทั้งประเทศเลยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยรวมข้าราชการด้วยนะแต่เพื่อข้าราชการไม่ได้ไง รวมข้าราชการด้วยกันประกันสังคมด้วยอันเนี้ยไม่ได้ เพราะว่าประกันสังคมก็จะรับสิทธิ์ของประกันสังคมนะครับก็เต็มที่เจ็ดสิบล้านคนเจ็ดสิบล้านคนก็จะใช้เงินประมาณหนึ่งล้านล้าน ตัวเลขกลมๆประมาณหนึ่งล้านล้านหนึ่งล้านล้านเป็นงบประมาณได้หนึ่งในสาม ของงบประมาณปีหกสาม ยังไงก็แล้วแต่ รัฐบาลต้องเอาเงินนี้มาใช้ทำไมทราบไหมฮะผมนึกว่าต้องยำเอามาใช้ เพราะงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามมันมาผ่านเดือน กุมภาจะใช้ได้กับมีนาพฤษภา ถ้าจะใช้ได้ในเดือนมีนาพฤษภานั่นหมายความว่าจะไปใช้ให้ทันเดือนกันยายนวันที่สามสิบกันยายนที่จะถึงนี้มันทันไหมไม่ทันหรอกไม่ทันใช้ยังไงต้องเอาเงินก้อนเนี้ย ไม่เยียวยา ประชาชนเพราะคุณจะไปทำไปพัฒนาโน่นเนี่ยคงพัฒนาไม่ทันหรอก นะครับและเป็นความเร่งด่วนและมีความจำเป็น นะตอนนี้รัฐบาลก็วางงบประมาณนะ เรื่องผลกระทบที่ต้องเอาไปแจกจ่ายตอนนี้ในปีหกสี่นะฮะจะเอาเอาพื้นฐานที่อุดหนุนเยียวยาจ่ายเงินประชาชนเอาไปวางปีหกไอปีหกสามเนี่ยไปวางปีหกสี่ด้วยอันนี้ก็เป็นหลักที่เขา วางเกมไว้ในขณะนี้ นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามีการรับจ้าง เว็บไซต์ปลอมนะครับสี่สิบสี่เว็บไซต์นะพอเจ้าที่รัฐประกาศจะเอาผิดก็เริ่มปิดเว็บไซต์หนี นะครับอีกอันหนึ่งก็คืออาชีพอีกอาชีพนึงคือรับจ้างลงทะเบียน นะครับรับจ้างลงทะเบียนบอกว่าถ้าได้ หมื่นห้าเนี่ยก็จะหารสองนะครับหารสองก็คือคนละ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับสำหรับคนลงทะเบียนให้ถ้าได้ขึ้นมาตอนนี้เป็น ก็เรียกว่าผู้ฉวยโอกาสซึ่งก็จะมีการดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ นะครับโดยรวม อ่ะยังไม่จบสิ เรื่องของเงินเยียวยาตอนนี้รัฐบาลก็แบ่งเป็นสองเฟสเฟสหนึ่งออกมาละจากประกันสังคมนะครับคนที่มีสิทธิประกันสังคมได้หมด นะ แต่ตอนนี้ในเฟสหนึ่งเนี่ยเขาแก้เฟสหนึ่งเตรียมจะแก้เฟสหนึ่งโดยใช้มติคณะรัฐมนตรี คนที่มีรายได้นะครับแล้วปรากฏว่ามันจะมีเงินที่ได้รับผลตอบแทนขึ้นได้ตอนแรกหลักเกณฑ์วางไว้เนี่ยไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับพอไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทเนี่ยในระยะเวลา เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอาการทำงาน ตอนนี้ปรากฏว่าคำสั่งเดิมเนี่ยมันไม่เกินตอนนี้เขาต้องการจะให้ทุกๆคนเนี่ย <coughs> ได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทก็จะไปขอมติคณะรัฐมนตรีซึ่งเปลี่ยน นะครับระเบียบเนี่ยบอกว่า สามารถที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยได้เงินอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนมติคณะรัฐมนตรีนะครับจะเริ่มวันที่หนึ่งมีนาวันที่จะเริ่มปรับให้เป็นวันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไป นะครับคือย้อนหลังนะครับซึ่งกำลังอยู่ในระหว่าง เป็นมติคณะรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับ ตอนนี้ข่าวดีมันเริ่มมีมาเรื่อยๆข่าวดีความหมายคือประชาชนจะได้รับสิทธิ์นะครับผมเรียนย้ำนะยังยืนหลักเหมือนเดิม นะครับว่าประชาชนต้องจะต้องได้รับสิทธิ์ในยามนี้ นะครับเพราะสิทธิ์ในยามนี้เป็นสิทธิ์ที่ค่อนข้างจะต้องได้รับการช่วยเหลือซึ่งตอนนี้การช่วยเหลือนอกจากเรื่องของ ห้าพัน บาทซึ่งมีการลงทะเบียนไปแล้วนะครับเรื่องของการประกันสังคมซึ่งดำเนินการไปแล้วนะครับเรื่องของธนาคารออมสินสำหรับคนที่พลาดก็จะให้มีการกู้ยืมในวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายอันนี้เขาก็มีวางมาตรการที่จะมี ห้าหมื่น บาทมี หนึ่งแสน บาทต่อรายที่เขาก็วางมาตรการการช่วยเหลือ นะครับอย่างไรก็ตามมาตรการเหล่านี้ <coughs> ยืนบนหลักของความเดือดร้อนและผลกระทบเป็นสำคัญ นะครับประชาชนโดยส่วนใหญ่ปัจจุบันได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประกอบกับระหว่างนี้รัฐบาลใช้งบประมาณไม่ทันหรอกยังไงต้องเอางบประมาณมาโยกงบประมาณมาในที่สุด นะครับอย่างไรก็ตามต้องดูตัวเลขการลงทะเบียนนะฮะว่าคนไปลงตัวเลขเท่าไหร่และผมเรียนย้ำฮะเรื่องของการสายใจไทยที่จะต้องทำขึ้นมาเพื่อให้คนไทยรวมกันเป็นหนึ่งเป็นเดียวจะทำเพียงเฉพาะทหารเพียงอย่างเดียวก็ดีนะแต่หมายความว่ามันต้องทำทุกอย่างให้เป็น mass center แล้วก็ต้องชี้แจงเลยนะว่าเงินที่ผ่านมาเรื่องของเอาไปใช้สำหรับน้ำท่วมในการบริจาคคราวที่แล้วรัฐบาลทำอะไรไปบ้าง สถานการณ์โดยรวมขนาดนี้นะครับรัฐบาลยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตัวเลขยังคงเพิ่มสูงขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสามสิบกว่ารายเมื่อวานร้อยกว่ารายลดลงมาหน่อยนึงก็เพิ่มสูงขึ้นมีโอกาสจะเพิ่มสูงขึ้นมากกว่านี้ไหมมีโอกาส <coughs> เพิ่มสูงขึ้นมากกว่านี้เพราะอะไรการเดินยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองเชิงการบริหารนะครับที่ปรากฏว่ามีการปิดกรุงเทพมหานครปล่อยผีน้อยเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญเลย ทำให้เกิดการแพร่กระจายของผู้ป่วยไปทั่วประเทศซึ่งมากกว่าห้าสิบจังหวัดแล้ว ที่ปรากฏว่ามีผู้ป่วย นะครับ โควิด สิบเก้า เกิดขึ้น นี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ในสถานการณ์วิกฤตที่เรียกว่าสงครามไวรัส ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน